กิจกรรมขับเคลื่อนระบบอัตโนมัติเชิงบูรณาการสู่การจัดการเทคโนโลยีเชิงนวัตกรรม ภายใต้โครงการการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ 2568 จัดโดยความร่วมมือระหว่างกองพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก สถานที่ดำเนินกิจกรรม ณ โรงแรมแซนโมราดา พัทยา อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมและโครงการดังกล่าวประกอบด้วย ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากกองพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม บริษัทจำกัด Forge Full Corporation บริษัทจำกัด Gory M Corporation บริษัท Intelligent Network System จำกัด สมาคมไทยคอมโพสิต สมาคมคพอชลบุรี สถาบันไทยเยอรมัน อุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ สถาบันพลาสติก สมาคมการค้าผู้ผลิตหลังคาเหล็กไทย สถาบันไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มอุตสาหกรรมผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์ มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ กิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้อการใช้ AI และ Automation เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในงานราชการ โดยอาจารย์อุโคตแปลงประสบโชค ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก นอกจากนี้ยังมีการศึกษาดูงานณบริษัทฉางอันออโต้เซาท์อีสเอเชียจำกัด อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง บริษัท CP RAM จำกัด จังหวัดชลบุรี กิจกรรมเวิร์กช็อปเทคโนโลยีดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับ Automation และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาธุรกิจที่ทันสมัย เช่น AI IoT Robotics เป็นต้น กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กองพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มุ่งหวังขับเคลื่อนระบบอัตโนมัติเชิงบูรณาการสู่การจัดการเทคโนโลยีเชิงนวัตกรรม ผลักดันการจัดการองค์ความรู้ภายในองค์กร เชื่อมโยงทรัพยากรระหว่างภาคส่วน พัฒนากำลังคน สร้างความเข้าใจร่วมกัน เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมให้เป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องและยั่งยืนตลอดไป